สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในเคล็ดไม่ลับฉบับพี่เจจอยค่ะ มีน้องๆถามมานะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องรังวัดในกับรังวัดนอกนะคะ พี่เจจะอธิบายถึงรังวัดนอกก่อนนะคะ ว่ามันมีข้อดียังไงนะคะ ข้อที่หนึ่งคือมันรวดเร็วนะคะ ข้อที่สองราคา สูงกว่านะคะ ข้อที่สาม ไม่ได้มีการเซ็นรับรองระหว่างแปลงที่ดินข้างเคียงนะคะ แต่ว่ามันรวดเร็วค่ะ คุณติดต่อวันนี้ อีกหนึ่งหรือสองวันอาจจะมานะคะ แต่ก็มีข้อมีข้อแนะนำค่ะ เมื่อก่อนนี้เราไปที่กรมที่ดินแล้วเราแจ้ง อาจจะมาวันสองวัน แต่ตอนนี้มีการ มีการสอบถามกลับมามากยิ่งขึ้น พี่เจเจอเคสหนึ่งนะคะ เพิ่ง โทรไปแล้วก็บอกว่าเออเราจะมีการขอให้เขามาทำรังวัดนอก เขาถามเลยค่ะว่า เราได้ติดต่อแปลงข้างเคียงหรือยังเพราะอย่างนี้ค่ะมันมีกรณีเกิดขึ้นว่าแปลงข้างเคียงที่เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นคุณหมอค่ะ แล้วก็ไปรังวัดนอกโดยที่ไม่ได้ไม่ได้บอกนะคะ คุณหมอก็เหมือนกับ มีการ แจ้งความอะค่ะว่า มีการ มารังวัดหรือบุกรุกหรือว่ามาถางโดยที่ไม่ได้ไม่ได้บอกเขานะคะ ฉะนั้นการรังวัดนอกเจ้าหน้าที่ต้องถามเรากลับมาว่า แปลงข้างเคียงเนี่ยเป็นใครบ้างที่เราที่เขาจะไปทำรังวัด ถ้าเขาถามแล้วแปลงข้างเคียงไม่ได้เป็น อาจจะเป็นไม่ได้เป็นคุณหมอ <laughs> ไม่ได้เป็นทนาย ไม่ได้เป็นคุณครู อันนี้เขาจะมาทำให้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น อย่างที่พี่บอกเนี่ยอาจจะต้องมีการโทรศัพท์ไปบอกแปลงข้างเคียงว่าจะมีการรังวัดนอกนะคะ ส่วนรังวัดในนะคะ คือ ละหนึ่งราคาก็ตามกรมที่ดินกำหนดเลยค่ะสองก็คือมีระยะเวลานะคะ ก็คือประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ ข้อที่สามก็คือ มีการเซ็นรับรองหมุดทั้งสี่ด้านค่ะ ก็คือมันเป็นมาตรฐาน แต่ว่าระยะเวลาเนี่ยเวลาเราการเราซื้อขายเนี่ยผู้ซื้อผู้ขายก็ อาจจะต้องแบบให้เราให้เรา ให้เรารีบที่จะทำรังวัด หน้าหน้าที่ของนายหน้าคืออธิบายให้ผู้ซื้อผู้ขายเข้าใจว่ารังวัดนอกกับรังวัดในมันดีหรือว่าแตกต่างกันยังไง เคล็ดไม่ลับฉบับพี่เจจอยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ